สวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆนะฮะชาว TikTok ทุกท่านนะครับที่อยู่ใน TikTok ของ พลตรีนเรศนะครับ จริงๆผม ก็ต้องบอกว่าเราเป็นเด็กวัดร่วมกันนะครับ ตัวท่านพลตรีนเรศเนี่ยผมเรียกอาจารย์แล้วกันนะครับ ก็เขาเรียกว่าเด็กวัดรุ่นใหญ่ ส่งต่อมาสู่เด็กวัด รุ่นต่อไป แล้วผมก็อาจจะเป็นแคนดิเดตเด็กวัดรุ่นต่อไปนะครับ ถามว่าทำไมตัวผมในฐานะหมอต้องจิตถึงมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกกันว่าเมื่อก่อนเราก็ดื้อมากนะครับ ห่างไกลวัดห่างไกลในการทำสาธารณประโยชน์ แต่วันหนึ่งเนี่ย เรามีครูบาอาจารย์เป็นทั้งฆราวาสทั้งพระสงฆ์นะครับ เราก็คิดว่า จริงๆแล้วการทำดีเนี่ยมันไม่ได้ใช้เงินอย่างเดียวนะ มันคือบารมี 30 ทัศนะครับ เริ่มต้นจากทานนะครับ แล้วผมจะพูดในข้อสำคัญสำคัญที่อาจารย์นั้นสอนแล้วกันนะครับ ทานเนี่ยเราต้องรู้จักให้การให้ดีกว่าการรับ แต่ก็ไม่ใช่ให้จนเราลำบากนะครับ แล้วก็มีขั้นของเขา สัจจะที่เราว่าเราจะทำอะไร เราจะเช่นเราจะสวดมนต์เราจะภาวนา เราก็ทำให้มันเป็นกิจวัตรบางทีถามว่าขี้เกียจไหมก็มีนะครับ แต่ว่าด้วยสัจจะตัวนี้ทำให้ผมพยายามจะตั้งมั่นที่จะทำจะมากจะน้อยก็ดีนะครับ อธิษฐานจริงๆชาวพุทธเราไม่เข้าใจคำว่าขอกับอธิษฐานนะครับ ผมในฐานะคนรุ่นใหม่แล้วกัน อธิษฐานคือจิตตั้งมั่นที่จะทำแล้วให้เกิด พุทธานุภาพของสิ่งสิ่งนั้นโดยไม่ต้องขอ ผมขออนุญาตพูดเป็นภาษาปากนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ผมว่าท่านก็มีองค์ความรู้มากกว่ามนุษย์เรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากได้อยากมีอะไรท่านจะพิจารณาอยู่แล้วว่าอยู่ในความโลภเกินไปหรือเปล่า มีสัจจะไหม มุ่งมั่นในการทำไหมเรียกว่าอธิษฐานลำบากแค่ไหนคุณยังจะทำต่อไปไหม สำคัญที่สุดผมขอตัดบางข้อนะครับ เมตตาหรือเปล่า มนุษย์เราเดี๋ยวนี้โกรธกันง่ายครับรถปาดหน้าก็โกรธกันแล้วนะครับ เราต้องหัดเมตตานะครับ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะฮะท่านว่าไว้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมขัดเกลามาผมไม่ใช่เป็นคนดีแต่เกิด และเด็กดื้อด้วยซ้ำแต่ว่า แบบอย่างครูบาอาจารย์เป็นแบบอย่างทำให้ผมรู้สึกว่าแล้วถามตัวเองเสมอว่าชีวิตเนี้ยมีประโยชน์อะไรอะไรคือประโยชน์นะครับ อะไรคือโทษ จริงๆของแบบนี้เข้าใจหลักการแต่มันสอนกันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็หวังใจว่า เพจพลตรีนเรศจะเป็นแบบอย่างจะเป็นที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ ถ้าท่านตั้งใจได้พิจารณาได้ดูนะ ท่านก็จะเห็นว่ามันมีประโยชน์ยังไม่ต้องเชื่อไม่ต้องเชื่อเพจนี้ก็ได้ ไม่ต้องเชื่อองค์พระองค์ใดก็ได้ แต่ลองนำองค์ความรู้มาพิจารณาแล้วลองดูว่ามันเป็น ไปตามนั้นไหมพระพุทธเจ้าท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ ลองตั้งสมมติฐานแล้วทำตามดูสิ เราไม่ต้องว่าหรอกว่าอะไรถูกหรือผิด ลองทำตามดูว่าเป็นประโยชน์หรือไม่ ผมเชื่อว่า เดี๋ยวคำตอบ มันก็จะออกมาเองในภาษาบาลีเรียกปัจจตังเวนะแต่ว่าผมก็คงไม่อยากจะพูดเพราะเดี๋ยวมันจะเข้าใจยากก็เป็นว่ามันจะรู้ได้ด้วยตัวเองว่าอะไรควรไม่ควรถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนตอนเด็กๆอ่ะครูสอนสูตรคูณเนี่ย8คูณ4เป็นเท่าไหร่เนี่ยตอนอนุบาลเรายังงงเลยมันเท่าไหร่วะแต่พอเราโตมาแม่มันง่ายเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้ได้ด้วยตัวเองว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรถามหาชีวิตที่มีประโยชน์ยังไงมีคุณค่ายังไงไม่ต้องมีคุณค่ากับสังคมมาเริ่มจากมีคุณค่ากับตัวเองก่อนเนี่ยแหละครับ แล้วเราจะได้เอาตัวออกไปทำสาธารณประโยชน์ อย่างตัวผมเนี่ยไม่ได้มีใครสั่งผมนะว่าผมต้องออกมาวัดนี้ทำแบบนี้ผมไม่เป็นตัวอย่างของคนที่ไม่ได้มีเงินทองนะครับแต่อาศัย ร่างกายเนี้ยเป็นสะพานบุญเป็นธรรมทาน อาศัยการครูพักลักจำนำสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนท่านพูดมามีโอกาสได้เผยแผ่แต่ว่าเผยแผ่ก็ต้องพิจารณาว่าเพราะครูบาอาจารย์เราหลายท่านก็ยังไม่ตายก็เดี๋ยวพูดมากไปก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยเราโอ้อวดความรู้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดแต่พองามแล้วกันพูดกันไม่ต้องสาธารณะก็ได้ นะครับงั้นทุกอย่างในโลกนี้พระพุทธเจ้าท่านสอนแล้วมันมีความพอดี พอดีในทุกๆด้านพอดียังไงผมก็ตอบในฐานะที่เคยดื้อมาก่อนไปคิดเอาเองแล้วกัน นะครับ เพราะสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่เชื่อไม่เป็นมันก็ไม่เป็นไรมันก็ไม่ผิดอะไรก็ตามที่มันไม่ผิดกฎหมายตั้งสมมติฐานจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่ผิดแต่สุดท้าย พอลองไปทำดูเดี๋ยวมันก็รู้ ผมยกตัวอย่างสักเรื่องแล้วกันนะครับ แน่นอนพ่อแม่สั่งสอนเรามาเราก็ยังดื้อถูกไหมครับพ่อแม่ก็เคยดื้อตอนเป็นเด็กเหมือนกัน คำว่าหวานคำเดียวในรสอาหารเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าน้ำตาลมันหวานยังไงน้ำมะพร้าวมันก็หวานหวานมันเหมือนน้ำตาลไหมในคำนิยามคำว่าหวานน้ำตาลปี๊บมันก็หวานอ้อยมันก็หวาน หญ้าหวานมันก็หวาน แต่คำว่าหวานนี่มันแตกต่างกันยังไงในนิยามคำว่าหวานมันไม่มีใครรู้เท่าตัวเราได้ลองกันนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็ขอฝาก คติง่ายๆที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้แล้วกันว่ามันเป็นแบบนี้ แล้วก็ขอพูดถึงเพจ ก็ของคนตรีนเรศซะหน่อยนะครับว่าก็จริงๆก็ด้วยความต่างวัยเนี่ยบางครั้งบางคำพูดผมก็อาจจะไม่เข้าใจแต่ จุดมุ่งหมายมันเดียวกันวัตถุประสงค์ เราอาจจะเป็นคนรุ่นหนึ่งที่อาจจะพูดอีกแบบหนึ่งแต่จุดมุ่งหมายมันก็คือเหมือนกันคือทำยังไงก็ได้ให้พุทธศาสนามันไม่เบี้ยวอะนะฮะอาจจะไม่ต้องพูดบาลีคำแต่ว่าอาจารย์ท่านพูดก็ไม่ได้ผิดเพราะว่าคนรุ่นนั้นเขาก็ฟังแต่คนรุ่นผมอาจจะฟังไม่เข้าใจแต่ผมก็เรียนรู้ที่จะเข้าใจวันหนึ่งโตไปทันกันพอดีนะฮะมันก็อาจจะเข้าใจ นะวันหนึ่งก็อาจจะมีรุ่นน้องเราที่เขาพูดอีกแบบหนึ่งก็ไม่ได้แปลว่าเขาผิด เราต้องเปิดใจให้กว้างทุกอย่างนั่นแหละครับเปิดรับทุกอย่างแต่ขอให้พื้นฐาน มันไม่เบี้ยวนะครับ ผมก็เลยมองว่าเรียนรู้จากผู้ใหญ่หมาไม่กัดมันก็ถูกด้วยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเรียนรู้หาประสบการณ์ด้วยตัวเองด้วยนะครับ ก็เลยฝากไว้ว่าทุกอย่างมีค่าแก่การเป็นครูบาอาจารย์เราทุกเพจ ไม่ว่าอย่าเพิ่งไปว่าใคร เพราะเราไม่มีสิทธิ์ไปว่าใครนะครับ แต่เราพิจารณาว่าควรทำตามหรือไม่ทำตาม เพราะสำหรับผมพระพุทธเจ้าคือไอน์สไตน์นะครับ คือผมก็ยังไม่ได้เรียนรู้หรอกว่าท่านสอนอะไรมาก เพราะว่าเยอะไปหมดเลยที่ท่านสอน ในขณะที่เจ้าของเพจเนี่ยจบปริญญานะ จบนักธรรมนะ ผมก็ไม่ได้จบ แต่เราเรียนรู้เราครูพักลักจำนี่เป็นครูที่ดีที่สุดได้เลยนะฮะ งั้นเรียนรู้กันไปมันไม่มีใครเสียประโยชน์นะครับ ผมก็เลยฝากไว้นะฮะฝากไว้ ในใจให้ทุกคนได้ศึกษาจากเรื่องง่ายๆ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเริ่มปูทางกลางตำราเรียน หลังจากที่เรามีพื้นฐานแล้วนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะในฐานะคนรุ่นใหม่นะ สวัสดีจ้ะ